ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูสุนิสาปันธรวงศ์หรือว่าคุณ krupraew อีกเช่นเคยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ krupraew จะมาสอนในหนังสือเรียนหน้า สิบหก ถึงหน้า สิบแปด ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ ตัวชี้วัด หนึ่ง บอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แสดงสิ่งต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนด อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ สอง เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า สาม เรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ ตั้งแต่ สาม ถึง ห้า จำนวนจากสถานการณ์ต่างๆ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ นักเรียนก็รู้แล้วว่าเราจะต้องเตรียมหนังสือเล่มไหนขึ้นมานะคะ เป็นหนังสือรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มเดิมเลยนะคะ เล่มนี้ที่เคยเรียนกันทุกคาบเลยนะคะ เมื่อนักเรียนมีหนังสือแล้ว นักเรียนต้องเตรียมอะไรอีกคะนอกจากหนังสือเรียนแล้วนะคะ ก็จะต้องมีสมุด ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็กระดาษทดนะคะ สามารถใช้กระดาษหน้าหลังที่ว่างนะคะ หรือว่ากระดาษเปล่าที่นักเรียนมีก็ได้นะคะ มาใช้เป็นกระดาษทดค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมสำหรับเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ อ่าวันนี้ krupraew จะมาสอนเรื่องอะไรคะนักเรียนนักเรียนลองช่วยกันอ่านดูสิคะ หลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย หลักนักเรียนทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ามีหลักอะไรบ้างคะ หลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะ มีหลักพันด้วยนะคะ เราเคยเรียนผ่านไปแล้วนะคะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนักเรียนก็คงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วแต่มีนักเรียนมาถาม krupraew ว่า เอ๊ะ krupraew คะ เลขโดดคืออะไรคะ ใช่การกระโดดหรือเปล่าคะ กระโดดดึงดึงดึงใช่ไหมคะ เลขโดดไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเลขโดดไม่ใช่การกระโดดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเลขโดดคืออะไรนะคะ อ่า หนึ่งหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ น้อยที่สุดมีวงแหวนกี่วงนะคะ ที่ krupraew ใส่ลงมาหนึ่งอันสองอันสามอันนะคะ ต่อไปหลักสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะคะ มีห้าอันนักเรียนนับทันไหมคะ ต่อไปนะคะหลักร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย หลักหน่วยเมื่อกี้นักเรียนนับนะคะแทนค่าหนึ่งนะคะหนึ่ง สองและสามนะคะหลักสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะคะหลักร้อยนะคะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยแล้วก็สี่ร้อยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเขียน แยกออกเป็นหลักยังไงนะคะหลักหน่วยแทนด้วยเลขอะไรคะนักเรียนหนึ่ง สอง สามแทนด้วยเลขสามเป็นเลขโดดตัวเดียวในหลักหน่วยก็คือเลขสาม สามเป็นเลขโดดในหลักหน่วยนักเรียนพอเข้าใจไหมคะเขียนตัวเดียวๆเดียวๆเลยค่ะเลขสามอยู่ในหลักหน่วยนะคะต่อไปหลักสิบแทนด้วยเลขอะไรคะเลขโดด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าเลขห้าอยู่ในหลักสิบเห็นไหมคะเลขห้าเป็นเลขโดดตัวเดียวเดียวเดียวเขียนอยู่ในหลักสิบนะคะนักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะต่อไปเลยนะคะหลักร้อย คนเก่งช่วยตอบครูแพรสิคะว่าหลักร้อยใช้เลขโดดเลขอะไรคะนับดูสิคะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยและสี่ร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นหลักร้อยเขียนแทนด้วยเลขสี่ตัวเดียวโดดๆเลยเลขสี่เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักร้อยนะคะ เขียนออกมาได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบสามนะคะ เลขสามอยู่ในหลักหน่วยเลขห้าอยู่ในหลักสิบและเลขสี่อยู่ในหลักร้อยนะคะมีค่าอ่านรวมทั้งหมดนักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะอ่านได้ยังไงคะสี่ร้อยห้าสิบสามนะคะพอเข้าใจใช่ไหมคะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะ อ่าดูที่ครูแพรวเขียนไว้นะคะจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสาม มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้ สาม อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสาม ห้า อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับห้าสิบเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวนะคะหลักสิบ สี่ อยู่ในหลักร้อยมีค่าสี่ร้อยหลักร้อยเติมศูนย์เข้าไปกี่ตัวคะนักเรียนสองตัวเก่งมากเลยนะคะต่อไป การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายดูสิคะว่าการกระจายเขียนยังไง หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะครูแพรจะมาเขียนกระจายให้นักเรียนดูทีละหลักนะคะ อ่าดูมีดินสอกี่แท่งคะนักเรียนหลักหน่วยนับทีละหนึ่ง สองนะคะหลักหน่วยแทนด้วยเลขโดดคือเลขสองนะคะต่อไปหลักสิบครูแพรมัดดินสอสิบแท่งเป็นมัดมัดนะคะมัดละสิบแท่งนับทีละสิบนะคะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบก็คือเลขห้าเก่งมากค่ะนักเรียนต่อไปหลักร้อยนะคะ ครูแพรวมัดดินสอหนึ่งร้อยแท่งไว้ทีละมัดนะคะมีหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย และหกร้อยเลขโดดที่อยู่ในหลักร้อยก็คือเลขหกนะคะ ต่อไปเราก็มาเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายนะคะรวมแล้วจำนวนนี้ก็คือเรามีดินสอทั้งหมดหกร้อยห้าสิบสองคือหกร้อยกับห้าสิบกับสองหน่วยนะคะ หกร้อยห้าสิบสองเขียนในรูปกระจายเป็นหกร้อยมีศูนย์สองตัวนะคะบวกกับห้าสิบมีศูนย์หนึ่งตัวและบวกกับสองนะคะ หกร้อยห้าสิบสองจึงเท่ากับหกร้อยบวกห้าสิบบวกสองอันนี้คือการเขียนในรูปของการกระจายนักเรียนพอเข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วนะคะเก่งมากเลยค่ะนักเรียนอ่าต่อไปเปิดหนังสือตามคลิปวิดีโอของครูแพรวในหน้าสิบหกกับสิบเจ็ดนะคะนักเรียนเปิดกันแล้วหรือยังคะอ่าเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องอ่าดูตรงเลขสี่ใหญ่นะคะสีแดงๆตรงนี้ เรื่องอะไรคะนักเรียนช่วยครูแพรวอ่านหน่อยค่ะหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะนี่เป็นเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้อ่าเจอใครอีกแล้วสุดหล่อยืนอยู่พี่นกฮูกมาทักทายน้องๆชั้นปสองนะคะพี่นกฮูกถามว่าอะไรคะนักเรียนเรามาตอบคำถามพี่นกฮูกกันก่อนนะคะพี่นกฮูกถามว่า แปดสิบห้ากับห้าสิบแปดค่าของห้าและแปดในจำนวนทั้งสองมีค่าเท่ากันหรือไม่ อ่าเด็กเก่งลองตอบครูแพรวดูสิคะว่า เลขห้ากับเลขแปด ในจำนวนแปดสิบห้ากับห้าสิบแปดเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะนักเรียน อ่าไม่เท่ากันนะคะจะรู้ได้ไงว่าไม่เท่ากัน แปดสิบห้าเราลองมาเขียนกระจายดูก็เท่ากับ แปดสิบบวกห้าใช่ไหมคะ ห้าสิบแปดเขียนในรูปกระจายได้ห้าสิบบวกแปดนะคะ ห้าในค่าของเลขแปดสิบห้านะคะห้ามีค่าเท่ากับห้านะคะแต่ห้าในเลขห้าสิบแปดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนห้าสิบนะคะ ห้ากับห้าสิบต่างกันนะคะ อยู่ในหลักหน่วยกับหลักสิบนะคะคนละหลักกันส่วนเลขแปดของแปดสิบห้ามีค่าแปดสิบแต่เลขแปดในเลขห้าสิบแปดมีค่าเท่ากับแปดนะคะต่างกันนะคะแปดสิบกับแปดคือไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น เราตอบพี่นกฮูกได้หรือยังคะว่าเลขห้ากับเลขแปดในจำนวนแปดสิบห้ากับห้าสิบแปดเท่ากันหรือไม่ ตอบพี่นกฮูกว่าไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเลขเดียวกันแต่อยู่คนละหลักหลักหน่วยกับหลักสิบมีค่าไม่เท่ากันนะคะพอเข้าใจไหมคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะอ่ะผ่านด่านพี่นกฮูกมาแล้วต่อไป เรามาดูข้อ สี่จุดหนึ่ง นะคะ หลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ อันนี้หลักหน่วยมีกี่ลูกเนี่ยลูกคิดมีกี่ลูกหนึ่ง สอง สาม สามอยู่ในหลักหน่วยนะคะสามอยู่ในหลักหน่วยก็มาเขียนช่องนี้ต่อไปหลักสิบนับดูสิคะสีเขียวๆลูกคิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอยู่ในหลักสิบก็มาเขียนช่องตรงกลางนี้นะคะต่อไปสีส้มค่ะอยู่ในหลักร้อยนับสิคะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สามอยู่ในหลักร้อยมีค่าสามร้อยนะคะ มาเขียนเป็นจำนวนจริงได้ว่าสามร้อยหกสิบสามนะคะจำนวนสามร้อยหกสิบสามมีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้สามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสาม หกอยู่ในหลักสิบมีค่าหกสิบเติมศูนย์ไปด้านหลังหนึ่งตัวสามอยู่ในหลักร้อยมีค่าสามร้อยเติมศูนย์ไปด้านหลังสองตัวนักเรียนพอเข้าใจไหมคะเก่งมากเลยค่ะต่อไปเลยนะคะ จำนวน หนึ่งพัน มีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้อ่าหลักพันแล้วนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยและหลักพันนะคะนักเรียนดูในลูกคิดสิคะมีหลักหน่วยไหมคะไม่มีเติมศูนย์อยู่ในหลักหน่วย หลักสิบมีไหมคะลูกคิดไม่มีนะคะเติมศูนย์อยู่ในหลักสิบ หลักร้อยค่ะมีลูกคิดไหมคะไม่มีนะคะเติมศูนย์อยู่ในหลักร้อยต่อไปหลักพันมีลูกคิดกี่อันหนึ่งอันนะคะใส่เลขหนึ่งที่หลักพันก็จะได้หนึ่งพันนะคะมีหลักหน่วยสิบร้อยพันกี่หลักคะสี่หลักนะคะนักเรียนเติมศูนย์ไปด้านหลังสามตัวนะคะ เรามาดูกันนะคะศูนย์อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์อยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ หนึ่งอยู่ในหลักพันมีค่าหนึ่งพันนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมครูแพรวเลยนะคะเลขโดดตัวเดียวกันถ้าอยู่ในหลักต่างกันจะมีค่าไม่เท่ากัน โดยเลขโดดตัวนั้นจะมีค่าตามหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยตามหลักที่เลขโดดอยู่ เหมือนที่เราตอบพี่นกฮูกไปเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะเลขแปดกับเลขห้าถึงแม้ว่าจะเป็นเลขเดียวกันแต่อยู่คนละหลักกันเลขแปดถ้าอยู่ในหลักสิบก็มีค่าแปดสิบถ้าอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าแค่แปดใช่ไหมคะก็มีค่าต่างกันนะคะนักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะอ่าต่อไปเลยนะคะ สี่จุดสอง การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายเรามาเริ่มที่หลักหน่วยกันก่อนนะคะมีบล็อกทั้งหมดหกอันนับดูสิคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันหกอยู่ในหลักหน่วยก็ใส่เลขหกเป็นเลขโดดโดดตัวเดียวแบบนี้เลยนะคะในตารางอยู่ในหลักหน่วยต่อไปหลักสิบเรามีแท่งบล็อกนะคะ สิบอันนะคะต่อหนึ่งแท่งนะคะหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งสี่แท่งสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าสี่สิบนะคะอันนี้บล็อกเอามาต่อกันเป็นแผ่นๆแล้วแผ่นละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสามอยู่ในหลักร้อยมีค่าสามร้อยนะคะเขียนเลขสามโดดๆตัวเดียวไปแบบนี้นะคะ อ่าเราจะมาเขียนในรูปกระจายได้ยังไงสามร้อยสี่สิบหกคือสามร้อยกับสี่สิบกับหกหน่วยเขียนในรูปกระจายเป็นสามร้อยบวกสี่สิบบวกหกนะคะอันนี้คือการกระจายนะคะสามร้อยสี่สิบหกเขียนในรูปกระจายเป็นตัวเลขนะคะสามร้อยบวกสี่สิบและบวกหกนะคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะนักเรียนเรียนไปพร้อมๆกันกับครูแพรวเลยนะคะแล้วจะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะดูในหนังสือของนักเรียนประกอบหรือว่าดูในคลิปวิดีโอของครูแพรวแล้วเขียนลงในหนังสือก็ได้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะสี่ร้อยเก้าคือสี่ร้อยกับศูนย์ สิบกับเก้าหน่วยนะคะ สี่ร้อยเก้า สี่ร้อยเก้าเรามีส้มแล้วกันนะคะครูแพรวเรียกว่าส้มแล้วกันนะคะสีส้มๆมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเก้าหน่วยนะคะช่องนี้ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าเลยนะคะก็ใส่เป็นศูนย์อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับศูนย์ สิบนะคะ หนึ่งร้อย ส้มนะคะหนึ่งร้อยลูกหนึ่งร้อยลูกมัดรวมกันนะคะมีหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยนะคะสี่อยู่ในหลักร้อยมีค่าสี่ร้อยนะคะรวมกันเป็นสี่ร้อยเก้าคือสี่ร้อยกับศูนย์ สิบกับเก้าหน่วย สี่ร้อยเก้า เขียนในรูปการกระจายเป็น สี่ร้อย บวก ศูนย์ บวก เก้า นะคะ สี่ร้อยเก้า เท่ากับ สี่ร้อย บวก ศูนย์ บวก เก้า อันนี้คือการเขียนในรูปการกระจายนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ด ค่ะนักเรียน คุณครูคนสวยเขาบอกว่าอะไรคะ คุณครูคนสวยเขาบอกว่าการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายเป็นการนำค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ เช่นคุณครูคนสวยเขาให้ หกร้อยสามสิบ มาใช่ไหมคะจำนวน หกร้อยสามสิบ ก็คือ หกร้อย กับ สามสิบ กับ ศูนย์ หน่วย ในรูปการกระจายเมื่อกี้คุณครูคนสวยเขาบอกว่านำเลขในแต่ละหลักมาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกใช่ไหมคะ หกร้อยสามสิบ เราก็เขียนในรูปกระจายว่า หกร้อย บวก สามสิบ บวก ศูนย์ นะคะ เลข หกร้อยสามสิบ มาเขียนกระจายอีกครั้งหนึ่ง หกร้อย บวก สามสิบ บวก ศูนย์ นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ อ่าเรามาดูแบบฝึกทักษะเล็กๆน้อยๆทำไปพร้อมๆกันกับครูแพรวเลยนะคะ นักเรียนมีกระดาษทดแล้วหรือว่าสามารถเขียนในหนังสือได้ก็เขียนเลยนะคะ อ่านพร้อมอ่านคำสั่งพร้อมกันค่ะ พิจารณาจำนวนต่อไปนี้แล้วบอกหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก อ่าเขาให้ดูจำนวนที่เขากำหนดให้มาทั้งห้าข้อนะคะ บอกหลักและค่าของเลขโดดนะคะจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สี่อยู่ในหลักอะไรคะ สี่อยู่ในหลักครูแพรขอเขียนเท่ากับแล้วกันนะคะ สี่อยู่ในหลักร้อยมีค่า สี่ร้อย เจ็ดอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียน เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่า เจ็ดสิบ นะคะ หกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหกนะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียนเก่งมากเลยนะคะ ถ้านักเรียนมีพื้นที่ในการเขียนนะคะ ในกระดาษทดมากกว่าของครูแพรวนักเรียนสามารถเขียนตามนี้ได้เลยนะคะ เขียนตามนี้ได้เลยนะคะ นี่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ เลขอะไรคะนักเรียน แปดร้อยสี่สิบสาม นะคะ แปดอยู่ในหลักร้อยมีค่า แปดร้อย นะคะ สี่อยู่ในหลักสิบมีค่า สี่สิบ นะคะ สามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ สาม นะคะ ต่อไปข้อสาม ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ห้าอยู่ในหลักร้อยมีค่าห้าร้อยนะคะห้าร้อย เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเจ็ดสิบนะคะ เก้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเก้านะคะเก่งมากค่ะ ข้อสี่นะคะนักเรียนแปดร้อยสิบสาม แปดอยู่ในหลักร้อยมีค่าแปดร้อยนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบนะคะ สามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสามเก่งมากค่ะ ห้า ข้อห้าแล้วนะคะข้อสุดท้าย เก้าร้อยยี่สิบห้า เก้าอยู่ในหลักร้อยมีค่าเก้าร้อย สองอยู่ในหลักสิบนะคะมีค่ายี่สิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าห้า เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะนักเรียนทำไปพร้อมๆกันกับครูแพรวนักเรียนทำเสร็จพร้อมครูแพรวแล้วหรือยังคะอ่าถ้าเสร็จแล้วไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ เป็นกิจกรรมฝึกทักษะหรือว่าเป็นการบ้านนะคะการบ้านประจำวันนี้ การบ้าน ที่ครูแพรจะมอบหมายให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะเป็นการบ้านของ วันนี้นะคะมีทั้งหมดห้าข้อใหญ่ ห้าข้อใหญ่เลยนะคะให้นักเรียนค่อยๆทำไปนะคะทำลงในสมุดเมื่อนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วเขียนตัวเลขเสร็จแล้วนักเรียนลอกโจทย์ลงไปด้วยนะคะลงในสมุดโจทย์ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้บอกหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนต่อไปนี้ ทำเหมือนหน้าที่แล้วเลยที่เราทำกันไปนะคะมีตัวอย่างให้ดูด้วยในหนังสือแล้วก็ตัวอย่างที่ครูแพรวได้สอนไปห้าข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะหวังว่านักเรียนคงจะทำเป็นทุกคนแล้วนะคะ ต่อไปข้อสองเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใดอ่ายกตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเขาขีดเส้นใต้เลขอะไรคะนักเรียนเลขเก้าใช่ไหมคะเก้าอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียนหลักหน่วยหลักสิบเก้าอยู่ในหลักสิบนะคะเก้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเก้าสิบนักเรียนก็เขียนต่ออบตตอบครูแพรวมานะคะว่าเก้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเก้าสิบนะคะพอทำได้ใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปข้อสามเลขโดดแต่ละตัวของจำนวนต่อไปนี้อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใดนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อดูข้อแรกนะคะเก้ ร้อยเจ็ดสิบสอง เลขโดดเลขเก้าเลขเจ็ดเลขสองนะคะเขาถามว่าอยู่ในหลักใดนักเรียนก็บอกว่าเก้าอยู่ในหลักอะไรคะหลักร้อยมีค่า เก้าร้อย เจ็ดอยู่ในหลัก สิบนะคะมีค่าเจ็ดสิบนะคะสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสองนะคะเก่งมากค่ะต่อไปข้อสี่เขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปกระจายครูแพรยกตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบห้าเขียนกระจายได้ยังไงคะ เท่ากับ สองร้อยบวกบวกอะไรคะห้าสิบบวกห้าแค่นี้เองนะคะนักเรียนเสร็จแล้วง่ายมากๆเลยนะคะก็มีทั้งหมดห้าข้อนักเรียนก็ตอบตอบแล้วก็ใส่คำตอบให้ครูแพรวด้วยนะคะ ข้อห้าใหญ่ค่ะเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวนและเขียนในรูปการกระจาย เขาเขียนมาให้นักเรียนแบบนี้นะคะข้อหนึ่ง สามร้อยกับเก้าสิบกับหนึ่งหน่วยเราก็เขียนให้อยู่เป็นตัวเลขอาราบิกก่อนนะคะสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งหน่วยก็คือสามร้อยเก้าสิบเอ็ดเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายเท่ากับสามร้อยบวกเก้าสิบบวกหนึ่งทำได้ไหมคะนักเรียนโอ้โหครูแพรเชื่อว่านักเรียนชั้นป สอง ของครูแพรต้องทำได้ทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ อ่านักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะการเขียน วันที่ชื่อเวลาทำงานส่งครูแพรนะคะครูแพรจะย้ำทุกครั้งเลยนะคะที่สอนทุกคาบเรียนเลยว่าให้นักเรียนเขียนในรูปแบบนี้นะคะคือมีวันที่มีตัวเลขไทยตัวเลขอาหรับิกแล้วก็เขียนโจทย์นะคะโจทย์ข้อหนึ่งใหญ่ว่ายังไง ลอกโจทย์ข้อหนึ่งย่อยมาตอบตอบทุกข้อขีดเส้นใต้สองเส้นและขีดเส้นปิดเมื่อทำจบแล้วนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นให้ตรงนะคะอย่าขีดเอียงแบบนี้นะคะเวลานักเรียนมีไม้บรรทัดนักเรียนต้องขีดให้ตรงนะคะและเมื่อทำจบ ทำเสร็จทุกข้อที่ครูแพรวได้มอบหมายแล้วนะคะเมื่อสักครู่มีห้าข้อใหญ่ใช่ไหมคะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยเพื่อให้ครูแพรวให้คะแนนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะหากนักเรียนมีข้อสงสัยอยากซักถามใดๆนะคะสามารถถามมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนชั้นป สอง ของเราได้เลยนะคะเดี๋ยวครูแพรวจะเข้าไปตอบทุกคำถามเลยแล้วใครที่ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะสามารถถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของนักเรียนได้เลยนะคะเดี๋ยวครูแพรวเข้าไปตรวจให้นะคะตั้งใจทำงานกันนะคะเด็กๆครูแพรรอตรวจงานอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ครูแพรต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ